ล่าสุดมันมีเรื่องสีสำคัญเรื่องกรณีชี้เป้า มันมีข่าวแว่วๆว่าเรื่องรถพยาบาลอันนี้แค่แว่วๆนะ
ค่ะ
อาจจะมีคนโดนคดีเพิ่มเพราะก่อนหน้านี้แบบ แบบโรงแรมเก้าล้านโดนไปแล้วอันนี้ของตั้มรถพยาบาลมีข่าวว่าจำได้ไหมที่งานมีภาพเก่ามารถพยาบาลที่ตั้มไปบริจาคที่เขียนว่าสามีพี่อ้อย
เดวิด
เออและเอาภาพตอนบริจาคสิครับภาพบริจาคสิที่ตั้มไปบริจาคอะที่ไปยืนกันอยู่หน้าโรงพยาบาลแต่ในเพจของโรงพยาบาลเนี่ยให้ใส่ชื่อษิทรากับครอบครัว
ค่ะ กับคุณพ่อ
เออจำได้ใช่ไหมฮะ เห็นบอกว่าแว่วๆนะจะมีคนโดนเรื่องนี้อีก
อืม
เพราะอะไรเพราะมีคนไปงาบส่วนต่างการซื้อรถ
ค่ะ
ซึ่งถามว่าใครอันนี้เราก็ไม่อยากปักปำอะนะเพราะเดี๋ยวต้องให้ตำรวจยืนยันแต่ถ้าจะโดนอีกก็ลองเดาดูแล้วกันใครจะโดนเพิ่มล่าสุดกูอีแฉเธอก็ชี้เป้าไม่หยุดไม่นอนเลยจริงๆกับกูอีแฉเอาให้อ่านสักนิดหนึ่งสิกูอีแฉเขาชี้เป้าบริษัทแล้วเขาก็พูดบอกว่าบริษัทขายรถให้กับลูกชายของคนในครอบครัวของตั้ม
อืม
แล้วเขาก็สงสัยบอกว่านักข่าวรีบๆไปนะนี่ฮะ เห็นบอกว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวอาจจะเหมือนกับ แยกย้ายกันหมดแล้วก็ติดแฮชแท็กช่องแปดอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ตัวที่สองตัวที่สองตัวที่สองแต่ต้องบอกก่อนนะเป็นข้อมูลของกุยแฉเขาจะผิดจะถูกยังไงเนี่ยเราต้องให้ความเป็นธรรมเขาด้วยอยู่ๆจะไปพาดพิงเขาเลยคงไปไปไม่ได้นี่ฮะกลับมาตรงนี้
ค่ะ
ถ้ามันจะมีโดนต่อกินส่วนต่างเรื่องรถพยาบาลต้องยอมรับว่าตั้มเอาไปมอบแล้วใส่ชื่อตัวเอง
ค่ะ
แต่ว่าเมื่อสงสัยไม่ใช่แค่กูอีแฉสงสัยจริงๆตำรวจก็สงสัยอย่าลืมขนาดออกแบบเนี่ยก็โดนแล้วถูกไหมฮะมีส่วนต่างเรื่องเก้าล้านคุณผู้ชมฮะเรื่องรถพยาบาลวันนี้ทีมข่าวของเราอ่ะลองเปิดรถพยาบาลจริงๆขึ้นมาให้ดูหน่อย
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมฟังช้าๆเรื่องนี้น่าสนใจมันจะต้องถูกแยกเป็นสอง step ถามว่าสอง step คือยังไงคุณผู้ชมครับ step ที่หนึ่งคือตัวรถรถเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับพวกรถโตโยต้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็นรถโตโยต้าเป็นรถโตโยต้าเขาเรียกอะไรนะมิวเตอร์
ตุ๊ก ค่ะ
แล้วเป็นรถเปล่าๆหลังจากนั้นรถเปล่าๆตัวนี้จะถูกแปลงเข้ามาเป็นติดเป็นรถฉุกเฉินคืออุปกรณ์เพราะฉะนั้นสมมุติว่ามีการกินส่วนต่างมันอาจจะกินสองเด้งคือหนึ่งตอนซื้อรถเปล่าๆกับสองก็คือเอารถมาติดอุปกรณ์ฉุกเฉิน
ค่ะ
ถ้ากินสองเด้ง นั่นหมายความว่าใครเป็นคนกินสองเด้ง ล่าสุดเราไปเจอต้นทางแล้วนะฮะบริษัทรถเอาโตโยต้าเปล่าๆก่อนเราไปเจอคุณอานนท์เป็นที่ปรึกษาขายบริษัทโตโยต้าเอ็มพลายจำกัดเราก็ไปถามคุณอานนท์ว่าจริงๆแล้วราคาต้นทางเนี่ยเราอยากเช็คว่าไอ้รถคันนี้ถ้าเป็นรถเปล่าๆมันกี่บาทพี่ปรากฏเขาบอกรถเปล่าๆ ประมาณล้านสามล้านสามโดยยังไม่มีเขาเรียกการติดตั้งเป็นรถอุปกรณ์ฉุกเฉินนะฮะส่วนประเด็นที่ว่าทนายตั้มมาซื้อที่นี่
ค่ะ
แล้วเอารถไปทำเป็นรถพยาบาลผมไม่แน่ใจเพราะเขาชี้เป้ามาที่อู่นี้ปรากฏทางด้านของพี่อนนท์อันนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่เอางี้แล้วกันเพราะตอนนั้นมันมีเซลล์ขายรถสามสิบกว่าคนซึ่งก็ไม่รู้ว่าใครขายให้ตั้มแต่อย่างน้อยเป็นความรู้ขอบคุณมาก
อืม อืม ค่ะ
ถ้าคันนี้เช็คไปแล้วเอาเต็มที่เลยนะคันเปล่าๆต้องล้านสามเกิดใครทันเรื่องไปบวกพี่อ้อยเป็นล้านห้ามันโดนเพราะต้นทางคือล้านสาม
อืม ค่ะ
ฟังเสียงต้นทางก่อนฮะ
น่าจะเป็นรถเอ่อโตโยต้าคอมมูเตอร์ครับเป็นรถตู้ แต่ว่าเราไม่ทราบว่าเขาซื้อเป็นรุ่นเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์ออโต้อะไรเงี้ยครับ
อืม
จริงๆมันจะมีอยู่สองรุ่นก็คือเป็นเกียร์ธรรมดากับเกียร์ออโต้แล้วก็มีอยู่สองสีที่โชว์รูมขายนะครับ
อืม
ประมาณนั้น
ราคาเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
ราคาปัจจุบันตอนนี้มันจะอยู่ที่มาล้านสามนะครับล้านสามกว่าอยู่ที่ว่าสีอะไรถ้าสีขาวจะถูกกว่าสีเงิน
อืม อืม
แค่นั้นเองครับแล้วก็
ต่างกันเยอะไหมคะราคา
หลักพันครับ
หลักพัน
สีขาวจะถูกกว่าประมาณหกพัน
อืม
ใช่ครับประมาณนั้น
อ๋อแสดงว่าสีเงินจะแพงกว่า
สีเงินจะแพงกว่าสีเงินจะเป็นสีที่มีเขาเรียกว่ามี metallic ข้างใน
ค่ะ
แต่สีขาวมันจะเป็นสีที่แบบด้านมีความเงาเฉยแต่ว่าไม่มีรูไซข้างในต้นทุนของสีมันเลยถูกกว่าราคาตั้งของรถก็เลยถูกกว่า
อืม แล้วรถตู้นี้สามารถเอาไปดัดแปลงเป็นอ่าเหมือนเป็นรถตู้พยาบาลที่ใช้กันทั่วไปแบบ
ได้หมดเลยครับก็คือคนที่ซื้อรถนะครับบางท่านก็ใช้รถเดิมๆหรือบางท่านก็ปรับเปลี่ยน
นี่ฮะต้องบอกงี้ก่อนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะไปกล่าวหาว่าเป็นหลานหรือเป็นอะไรผมต้องชี้แจงงี้เราไม่สามารถที่จะไปกล่าวหางี้ได้แต่มันเป็นข้อสงสัยซึ่งเดี๋ยวเราก็ต้องฟังหลานหรือญาติเขาชี้แจงว่าเกิดอะไรขึ้นแต่เราจะไม่ตัดสินเพราะตราบใดเรื่องนี้ตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อหาต้องให้ความเป็นธรรมกับครอบครัวตั้มเขาด้วยไว้ว่าเราไปเจอรถเปล่าแล้วล้านสามถ้าเอาไปตกแต่งจริงๆก่อนจะส่งมอบแล้วใช้ชื่อพี่อ้อยแต่เวลาไปลงใน
อืม ค่ะ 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 อืม
Facebook ของโรงพยาบาลเป็นชื่อทนายตั้มเราตามไปดูวันส่งมอบรถหน่อยนะฮะเปิดภาพเลยนี่อันนี้จากรถเปล่าจะถูกแปลงมาเป็นอย่างนี้
ค่ะ
แล้วพอถูกแปลงนี้ก็ส่งโรงพยาบาลปากช่องนานาล่าสุดน้องบีชมพูนุชตามไปที่โรงงานเขาเรียกว่าโรงงานแต่งรถใช่ไหม
อืม
แต่งรถให้กลายเป็นรถฉุกเฉิน
ค่ะ
คุณผู้ชมฮะ เปิดภาพเลยครับเวลามีน้อยฮะอย่างเร็วเลยฮะไปที่โรงงานเลยวันนี้ทันทีที่เราไปถึงโรงงานปรากฏว่าคุณผู้ชมฮะก็บังเอิญว่ามันจะมีภาพตัวอย่างเป็นวง
ค่ะ
วงจรปิดให้ดูสักนิดหนึ่งว่าเวลาเขาส่งมอบรถฉุกเฉินกันเนี่ยเขาจะทำงานกันยังไงเพราะว่าบริษัทดังกล่าวเนี่ยวันนี้เขาให้ข้อมูลกับทางช่องแปดมาเรียบร้อยนี่ฮะนี่จะเป็นพวกลูกน้องเขาจะตกแต่งรถออกมาเป็นรถฉุกเฉินเราโทรศัพท์ไปคุยกับใครครับเมย์
อืม ใช่ ค่ะ คุณดำค่ะ ซึ่งเป็นช่างประจำบริษัทซึ่งอยู่แถวนนทบุรีเขาบอกว่าเขามีการตกแต่งรถพยาบาลให้กับพี่อ้อยจริงๆนะคะ โดยมีการส่งมอบอย่างภาพนิ่งเมื่อสักครู่ก็คือไปที่อำเภอปากช่องที่โคราชสามคัน แล้วก็ที่โรงพยาบาลกระทุ่มแบงอีกหนึ่งคันค่ะ
สุดท้ายราคาจริงๆเนี่ยผมขอไปไวนิดนึงนะฮะถ้าสมมติจากรถเปล่าเอามาตกแต่งเนี่ยราคาจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านบาทส่วนที่ว่าตั้มเกี่ยวไหมเรื่องนี้เขารู้ไหมครับเมย์
เขาบอกว่าไม่รู้เพราะจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของเอ่อการตกแต่งมันทำได้สองอย่างก็คือหนึ่งซื้อรถมาแล้วมาให้เขาตกแต่งก็คือคิดหนึ่งล้านบาทหรือจะสั่งเป็นรถทั้งคันก็ได้คือบริษัทเขาก็จะเป็นคนไปซื้อรถแล้วก็มาบวกค่าตกแต่งตกแต่งด้วย
แต่ง่ายๆเลยก็คือถ้าตกแต่งหนึ่งล้านเพราะเราทราบว่าจริงๆแล้วก็คือตั้มน่าจะซื้อรถเปล่าหรือให้ใครไปซื้อรถเปล่า
แต่กรณีของพี่อ้อยเห็นบอกช่างดำยืนยันบอกว่าพี่อ้อยสั่งแบบแบบแรกก็คือบริษัทจะเป็นคนสั่งรถตู้มาแล้วติดตั้งอุปกรณ์แล้วส่งมอบไปให้กับโรงพยาบาลปลายทางโดยตรงและเขาไม่เคยเจอกับครอบครัวทนายตั้มค่ะ
คือ อืม เพราะฉะนั้นอ๋อไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอ
นี่ก็ต้องให้ความเป็นธรรมแต่ถ้าใบเบิก
ค่ะ
ก็ต้องเบิกจากที่นี่สิ
อ่าใช่
แล้วใครกำกับใบเบิกอันนี้ไม่รู้ฮะแต่ประเด็นคือเขายืนยันว่าเขาไม่เจอครอบครัวตั้มเอาฟังเสียงทางด้านเจ้าของอู่ที่มีการตกแต่งเป็นรถฉุกเฉิน
เราไม่รู้ ค่ะ อืม ค่ะ
ทั้งทั้งเราและบริษัทไม่เคยเจอคนสั่งซื้อดีกว่า ต้องบอกอย่างนี้
ค่ะ
นะพี่อ่าคือผมก็ประกอบรถตามปกตินะครับผมแล้วก็ส่งมอบนะวันที่ไปส่งมอบผมยังไม่แน่ใจเลยว่าใครคือ
อืม
เอ่อเจ๊อ้อยหรือใครคืออะไรยังไง ผมไม่รู้จนมาถึงเนี้ยณวันเนี้ย
อืม อืม
ที่มันมีข่าวมีรถทางบริษัทถ่ายถ่ายอ่าอะไรนะ ทางข่าวเนี่ย ถ่ายรถบริษัทออกไปอะไรเงี้ย ผมก็เพิ่งเพิ่งจะมาติดตามว่าอ้าวมันเป็นคันนี้เหรอขนาดณวันนั้นเรายังว่าโอ้ใครเนาะซื้อบริจาคเนาะดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ย